ด้วยความรักและเมตตานะครับ เจอกันอีกแล้วกับอาจารย์ Daeng guitar อีกแล้ว ปลา กุดนกปลาฮ่าฮ่า ฟังคำนี้แล้วก็อย่าเพิ่งขัดเคือง นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปธรรมะกันอีกครั้งหนึ่งกับธรรมชาติสวยๆแห่งนี้นะครับผม เราจะพูดเรื่องอะไรให้ฟัง นะครับ ก่อนนะครับท่านผู้เจริญ ขอย้อน ครับ เอ่อวันนี้ก็คือวัน ศุกร์ที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ วันศุกร์ที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ จะพูดธรรมะหัวข้อเรื่อง ธรรมะแท้ไม่มีเรื่องให้สอน จะทำอย่างไร ถ้าต้องการบรรลุธรรม ธรรมะแท้ไม่มีเรื่องให้สอน จะทำอย่างไร ถ้าต้องการบรรลุธรรม เอาละครับก็คงไม่ได้สอนอะไรก็คงจะต้องคุยกันสบายๆ ว่าเอออยากจะเดินมาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้กัน เข้ามานั่งคุยกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่น สวยงามตรงนี้ นะครับ เดินเข้ามา มองเห็นโดยรอบ เห็นไหมครับ สวยงามมาก จากหัวข้อที่ผมตั้งชื่อว่า ธรรมะแท้ ไม่มีเรื่องให้สอน เออกล้องเดินเดินตามถ่ายผมคุยไปตรงนี้เรื่อยๆน่าจะสวยสวยงามนะเดินไปด้วยกัน ตรงนี้กล้องเดินลงมาตรงนี้ ผมเดินเลาะๆนี้นะครับ ตรงนี้ เดินตามผมมานะครับ สวยงามครับ ธรรมะแท้ไม่มีสอนจะทำอย่างไรถ้าต้องการบรรลุธรรม ทำอะไรไม่ ไม่มีอะไรให้ทำ ไม่มีอะไรให้ทำ ทำอย่างไรไม่ได้ ธรรมะแท้ไม่มีเรื่องสอนจะทำอย่างไรถ้าต้องการบรรลุธรรม สวยงามมาก ผมจะเดินมาตรงนี้ นะครับ ท่านผู้เจริญครับ ตัวบ้าสองตัวอยู่ตรงนี้ค่อยๆมา พ่อปู่ เอวค่อยๆเดินมา ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ นี่อ้าว อาจารย์เอ๋อย่าเพิ่งลงน้ำอย่าขึ้นมาก่อน นู่นค่อยๆลงมานู่นนู่นมาเจออีกแล้ว เห็นไหมริมน้ำมันชูคออยู่นั่นน่ะ อืมอ้าวลงไว้ว่ายน้ำสง่างามมากไปแล้วอ้าวตัวเองที่รักจ๋าไม่เป็นไร เออไปที่ไหนก็จะมีอ้าวเจอเถาวัลย์อีกแล้วก็โหเล่นคงไม่ได้เป็นทาซาน เอาละครับได้มุมดีๆนะครับทีนี้อาจารย์แดงก็จะพูดให้ฟังนะครับว่าแขวนป้ายก่อน เมื่อ เมื่อธรรมะแท้ ไม่มีเรื่องให้สอน นะ ธรรมะแท้ไม่มีเรื่องให้สอนจะทำอย่างไรถ้าต้องการบรรลุธรรม อย่างนี้ครับท่านผู้เจริญ เออสังคมชาวพุทธเราเนี่ยพอเริ่มต้นสนใจธรรมะ ก็เชื่อกันไปตามๆกันว่า จะต้องไปอยู่สำนักปฏิบัติ ไปวัดเข้าคอร์สอบรม มีแค่นี้แล้วก็ไปใส่ชุดขาว แล้วก็ เขาให้เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำไปตาม ที่เขาบอก เออกล้องอยู่กับที่ผมขอวนรอบต้นไม้มันเท่ดีผมจะมาโผล่ฝั่งนี้ มันได้บรรยากาศอืมลื่นไหลฮ่าฮ่า จับทวัน เขาสอนให้ทำอะไรก็ทำ เขาบอกว่า เริ่มต้นให้ปิดวาจาก็ปิดวาจา จากนั้นให้ถือศีลห้าศีลแปดศีลสิบก็ถือไป จากนั้นให้สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นก็ทำไป แล้วก็จากนั้นก็จะมีการนั่งสมาธิก็นั่งไป จากนั้นจะฝึกสติเดินจงกรมก็ว่าไป สรุปแล้ว เรามีความเชื่อ เชื่อตามกันมาโดยพื้นฐานของสังคมไทย ว่า ถ้าสนใจธรรมะต้องไปสำนักปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรม หรือ จะเป็นวัดก็แล้วแต่หรือจะเป็นบ้านก็ตามแต่นี่คือ ความเชื่อ ในสังคมไทยจะเป็นอย่างนี้ว่า พอสนใจธรรมะ ก็ เข้าสำนักไปเลย ทีนี้ประเด็นอาจารย์ตั้งชื่อว่า ธรรมะแท้ไม่มีเรื่องให้สอนจะทำอย่างไรถ้าต้องการบรรลุธรรม ไอ้นี่แหละนะ มันเป็นการเจาะจงพูดสำหรับคนมีปัญญา ไอ้เมื่อกี้ที่เกริ่นเกริ่นเกริ่นไปนั้นพูดให้ให้กับคนทั่วไปรับฟังกัน นะว่า โดยพื้นฐานธรรมะแท้ไม่มีเรื่องให้สอนจะทำอย่างไรถ้าต้องการบรรลุธรรม นี่คือคำถามของผู้ที่ ต้องการพ้นทุกข์ ต้องการบรรลุธรรมจะทำอย่างไร ผมบอกเลยทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรให้ทำ แต่อย่าไปคิดว่าความมีเหมือนมีอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ เป็นความไม่มีก็ไม่ได้ ผมยืมคำว่า ทุกวันนี้มันอยู่กับเรื่องความคิดสิ่งปรุงแต่งทั้งนั้นเลย แต่ก็อย่ายึดอย่างนี้ว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องเป็นสิ่งปรุงแต่ง ทุกคำพูดที่อาจารย์แดงพูดออกมานั้นเป็นการยืมภาษามาพูด ต้องเปิดใจรับฟัง เชื่อไปก่อนฟังให้เกิดความเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วจะต้องไม่จะได้ไม่ต้องเข้าใจกันต่อไป ท่านผู้เจริญครับ ไอ้ตรงนี้แหละครับมันเหมือนยากมันเหมือนกวนจริตตีนกวนอารมณ์เหมือนกับพูดหีควยอะไรก็ไม่ทราบ กูจะบอกมึงว่าการมาฟังธรรมะกูก็มีโอกาสตกนรกเพราะว่ามันไม่เข้าใจ มึงอย่ามาฟังกูเลย กูเขย่าต้นไม้หน่อยอืมให้กล้องเห็นเออต้นไม้มันไม่ได้ไหวหรอกลมไม่ได้พัดกูกูเขย่าเองให้มันดูดี คืออย่างนี้ครับ ถ้าต้องการจะบรรลุธรรม คุณต้องฟังธรรมะจากพระอรหันต์เท่านั้น เท่านั้นและเท่านั้นและจะต้องฟังกันสดๆอยากกราบเรียนว่า หากอยากฟังธรรมะแบบประเภทแกงหม้อจิ๋ว บรเพชรยาขมขมต้องพบกับอาจารย์ Daeng guitar ที่บ้านในกรุงเทพ คุณคงจะเห็นบ้านผมที่อยู่บนตึกคอนโดสูงแล้ว ผมมีคลิปขึ้นไป ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาที นั่นคือกลุ่มบุคคลผู้โชคดีที่ ได้ถูกคัดเลือก มีโอกาสมาฟังธรรมะสดๆที่บ้าน กล่าวคืออย่างนี้ครับท่านผู้เจริญ การฟังธรรมะสดๆเนี่ย มันมีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องพูดคุยต้องถามตอบกัน คนมาฟังห้ามพูด ฟังอย่างเดียวไม่เข้าใจถาม เรื่องที่พูด ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องความคิดเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่าง แต่จะไม่ตอบคำถามที่คุณถาม เพราะผมบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันก็เป็นเรื่องปรุงแต่งมันไม่ได้แปลว่ามีอยู่จริง หรือไม่มีอยู่จริง นี่ไม่ใช่การเล่นสำนวนดังนั้นโปรดฟังให้เกิดความเข้าใจด้วยความรักและเมตตาว่า ดังนั้น เมื่อบอกว่าธรรมะแท้มันสอนกันไม่ได้ หากต้องการดับทุกข์พ้นทุกข์เข้านิพพานจะทำอย่างไร ทำอะไรไม่ได้ คุณต้องเจอพระอรหันต์เท่านั้น ผมอาจารย์ Daeng guitar ประกาศตัวเสมอว่าผมจบกิจผมบรรลุธรรมมาแล้วสิบเก้าปี ผมคือหนึ่งเดียวของสามโลก คนประมาทผมเยอะตกนรกเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยล้านคนทั้งคนไทยและต่างชาติ คุณอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ซวยตรงนี้ เรารู้ไม่ได้ว่าคนมาสนใจธรรมะมันต้องการหีต้องการควยอะไร หรือมันอยากดูดควยดูดหีก็ไม่ทราบนี่พูดกันให้เกลียดไปเลย กูบอกแล้วดูกูต้องเกลียดกู ถ้าเกลียดกูแล้วรู้คิดเป็นอรหันต์เห็นหรือยัง ดังนั้นหากต้องการบรรลุธรรม หาก ไม่มีอะไรให้ทำคุณจะต้องมีโอกาสมาพบกับอาจารย์ Daeng guitar เท่านั้นเพื่อฟังกันแบบสดๆขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ท่านผู้เจริญครับ เอ่อดังเรียนให้รับทราบ ผ่านมาสักครู่นี้ คลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนอะไรคุณเป็นเพียงพูดให้ทราบว่า ธรรมะแท้ ถ้ามันไม่มีเรื่องจะสอนแล้วเนี่ยเราจะทำกันอย่างไร ดังความละเอียดผมพูดไว้เยอะแล้วว่าธรรมะแท้มันสอนไม่ได้เพราะอะไร นะเพราะเป็นของจริงของสากลของจักรวาล ที่จริงคนที่สนใจเรื่องนี้ นะเรียนด้วยความเคารพ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรหรือคุณไม่นับถือคุณก็ฟังได้เพราะเรื่องจิต มันไม่เกี่ยวกับอะไร พูดไว้เยอะแล้ว ดังนั้น หากสนใจจริงๆ คุณต้องหาโอกาสมาฟังผม แต่ไม่ได้แปลว่าผมจะให้ทุกคนมีโอกาสมาพบผมที่บ้านในกรุงเทพ ไม่ง่าย เดี๋ยวมีบางอย่างจะต้องคุยกันให้เกิดความเข้าใจผมขอ หน่อยเพราะผมอยากได้บรรยากาศที่สวยงาม ต้องทำความเข้าใจ กล่าวคือ หากคุณอยากมาฟังผมที่บ้าน ก็ต้องถามคุณด้วยความเคารพว่า คุณมีความปรารถนาพระนิพพานในชาตินี้จริงหรือเปล่า นะข้อหนึ่ง แล้วคุณพร้อมจะตายไปกับผมไหม แล้วคุณเคยฟังผมมานานเท่าไหร่ สิ่งสำคัญ คุณต้องมีความเข้าใจว่าผมเคยพูดอะไรไปเยอะแยะ ตรงนี้จะไม่พูด นะอยากบอกคุณว่า คุณจะต้องไม่ใช่คนเจาะแจ๊ะคุณต้องพร้อมที่จะตายแล้วไม่เกิดต่อไปแค่นี้เอง แค่นี้ คนจะมาฟังผม คุณต้องฟังอาจารย์แดงคนเดียวถ้าคุณเข้าใจนะ ถ้าคุณเข้าใจผมแล้วว่าผมสื่อสารอะไร ดังนั้นการที่คุณจะเข้าใจคำพูดคำนี้ว่าคุณต้องฟังอาจารย์แดงคนเดียวเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีประสบการณ์ฟังผมมาเนี่ยเยอะมาก อย่างน้อยก็ต้องสักหกเดือนหรือเป็นปีขึ้นไป ไม่ใช่เพิ่งฟังมาเดือนเดียวตอนสองตอนเนี่ย แล้วคุณอยากถือโอกาสมาพบผมที่บ้านในกรุงเทพบนคอนโดสูงเนี่ย ยากมากเพราะเดี๋ยวจะต้องมีการคัดกรองด้วย ไม่ได้แปลใครๆก็อยากมาได้ที่บ้านในกรุงเทพนั้นห้องตรงนั้นถ้าคุณดูในคลิปแล้วจะเห็นว่า ถ้าเคลียร์พื้นที่ออกจะจุคนได้ประมาณสามสิบคน สบายๆไม่เหมือนจัดที่สระบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบคนก็ไปได้ที่บ้านสระบุรีรับได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคน แต่ตอนนี้ที่บ้านสระบุรี ต้องงด นะต้องงดบรรยายไปชั่วคราวก่อน ดังนั้น หากต้องบรรลุนิพพานในชาตินี้คุณจะต้องมาพบผม ฟังการบรรยายสดๆจากผม เพราะเวลาพูดสดมันจะกินเวลานานมากมีหลายเหลี่ยมหลายมุมมองหลายประเด็นยกตัวอย่างกันยุบยับเยอะแยะไปหมด อย่างน้อยสามชั่วโมงขึ้นไป แล้วสิ่งเหล่านี้ มันทำเป็นคลิปขึ้น YouTube ไม่ได้มันนานเกินไป การพูดสด มันเหมือนเรื่องเออระเหยลอยลมไปเรื่อยๆ ค่อยฟังค่อยๆพูดค่อยๆคิดค่อยๆถามค่อยๆพูดคุยกัน ตะล่อมตะล่อมจนกว่าจะเข้าใจ แต่ว่าการทำคลิป YouTube นั้น มันไปทำอย่างสามชั่วโมงไม่ได้ มันนานเกินไปมันน่าเบื่อหน่าย ดังนั้น ชั่วโมงนั้นก็เยอะเกินไปแล้ว การไปพบผมที่บ้านคุณต้องเข้าใจว่าหนึ่งเมื่อคุณฟังผมแล้วถ้าคุณเข้าใจผมคุณจะต้องไม่ฟังใคร ตายไปกับอาจารย์แดง คุณต้องตายไปกับผม แค่นี้เอง ถ้าคุณคิดว่า คุณคือตัวจริงผู้ยาลองติดต่อเข้ามาแล้วมีทีมงานเลขาผมเขาคัดกรองคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คิดว่ารับกันเต็มที่เนี่ย สำหรับคนใหม่ๆเลยเนี่ย คงได้ไม่เกินสิบคน รับได้ไม่เกินสิบคน สิบคนนี่ต้องเป็นหัวกะทิเจ๋งๆนะเจ๋งๆจริงๆพร้อมจะฟังเรื่องที่ ไม่ได้พูดใน YouTube เรื่องที่ผมจะพูดให้คุณฟังนั้น ผมจะไม่นำเสนอใน YouTube ว่าแกงหม้อจิ๋วเป็นยาขม ไม่เหมาะสำหรับคนทั่วไปจะรับฟัง นะพูดไปไม่ได้มันไม่เข้าใจแล้วมันจะประมาทผมคิดว่าผมบ้า ดังนั้นก็สรุปง่ายๆคือว่า หากต้องการพ้นทุกข์เข้านิพพานในชาตินี้ คุณต้องมาพบตัวจริงผม ที่บ้านในกรุงเทพ นะซึ่งจะเป็นการพูดกันให้ฟังอย่างน้อยต้องสามชั่วโมงขึ้นไป จะมีเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตรงนี้คงเข้าใจแล้วดังนั้นคลิปนี้จึงไม่ได้สอนอะไร เป็นเองพูดให้เกิดความเข้าใจว่า หากต้องการบรรลุธรรมหากต้องการเข้าใจธรรมะจริงๆมันคืออะไรมันมีหลายเรื่องที่ต้องพูดกัน หลายเหลี่ยมหลายมุมมองไม่ใช่เรื่องการไปปฏิบัติไม่ใช่เรื่องแบบที่คุณเคยได้ยินมารับรองเลยคุณจะไม่เคยฟัง คุณต้องมาฟังจากผมแล้วสิ่งเหล่านี้พูดทาง YouTube ไม่ได้เสียเวลา ฟังไปก็ไม่เข้าใจ ตอนก็ไม่เกิดประโยชน์ นะโง่มันยังไม่เข้าใจเรื่องความคิดนะครับเอาละครับ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ โชคดีมีความสุขมีปัญญาอยู่ไม่จนและเข้านิพพานในชาตินี้เถิดนิพพานังปรังสุขัง กราบสอง กราบสามด้วยความตานะครับ